บรรยากาศในวันนี้เป็นที่จับตามองของทั้งสังคมไทยและสื่อมวลชนทั่วประเทศ เมื่ออดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ชินวัตรปรากฏตัวในช่วงเช้าพร้อมทีมทนายความและครอบครัว ท่ามกลางกองทัพสื่อที่มารอทำข่าวตั้งแต่เช้ามืด ทุกสายตาต่างจับจ้องไปยังช่วงเวลาสำคัญที่เจ้าหน้าที่จะดำเนินการนำตัวทักษิณไปยังเรือนจำกลางคลองเปรมในกรุงเทพมหานคร ทันทีที่รถยนต์ที่เชื่อกันว่าเป็นขบวนของทักษิณเคลื่อนเข้าสู่พื้นที่ศาลและมีการคุมตัว สื่อหลายสำนักต่างกรูเข้ามาถ่ายภาพ บันทึกเหตุการณ์ในทุกอิริยาบถช่วงจังหวะที่ทักษิณลงจากรถพร้อมสวมสูทสีเข้ม ผูกเนคไทเรียบง่ายแต่มีสีหน้าที่บ่งบอกถึงความเคร่งขรึมและความหนักใจ สิ่งที่ทำให้ประชาชนทั่วประเทศพูดถึงและกลายเป็นประเด็นร้อนก็คือ นาทีที่ทักษิณถอดเสื้อสูทต่อหน้าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก่อนที่จะถูกควบคุมตัวไปยังรถคุมขัง เพื่อแสดงให้เห็นว่ากำลังเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างเป็นทางการ การถอดสูทครั้งนี้จึงถูกตีความไปในหลายแง่มุม ทั้งในเชิงสัญลักษณ์และในแง่ของความรู้สึกของตัวอดีตผู้นำเอง เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้ทำงานอย่างเข้มงวด มีการตรวจสอบตัวบุคคลและของใช้ส่วนตัวอย่างละเอียดถี่ถ้วน ก่อนจะนำตัวขึ้นรถคุมขังที่จัดเตรียมไว้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบริเวณดังกล่าวเต็มไปด้วยมาตรการรักษาความปลอดภัยสูงสุด มีทั้งตำรวจทหารและเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายประจำการเพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด บรรยากาศโดยรอบเต็มไปด้วยประชาชนที่มารอติดตามข่าว บางกลุ่มแสดงออกถึงความเห็นใจและให้กำลังใจ ขณะที่อีกหลายกลุ่มกลับแสดงความไม่พอใจและเห็นว่ากระบวนการยุติธรรมครั้งนี้เป็นสิ่งที่รอคอยมานานแล้ว ภาพเสียงเหล่านี้ถูกส่งต่อไปทั่วโลกออนไลน์ภายในเวลาไม่กี่นาทีหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้น การถอดเสื้อสูทของทักษิณในวินาทีนั้น จึงไม่ใช่เพียงแค่การเปลี่ยนเครื่องแต่งกาย แต่เป็นการเปลี่ยนสถานะจากอดีตนายกรัฐมนตรี ผู้มีบทบาทสำคัญทางการเมืองไทยหลายสิบปี มาสู่การเป็นผู้ต้องขังภายใต้การควบคุมของเรือนจำ มันสะท้อนภาพการเปลี่ยนแปลงทางอำนาจและความจริงที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ในสังคมที่กฎหมายคือสิ่งสูงสุด ทนายความของทักษิณให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่า ตลอดกระบวนการอดีตนายกมีอาการสุขภาพที่ต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด แต่เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ยืนยันว่ามีการจัดเตรียมหน่วยพยาบาลและทีมแพทย์ประจำการในเรือนจำเพื่อรองรับกรณีฉุกเฉิน ด้านครอบครัวเองก็ยังคงยืนอยู่เคียงข้างและแสดงความห่วงใย หลังจากถูกนำตัวขึ้นรถคุมขังแล้ว ขบวนรถได้เคลื่อนออกไปยังเรือนจำกลางคลองเปรม โดยมีรถเจ้าหน้าที่ตำรวจนำและตามอย่างเข้มงวด ตลอดเส้นทางมีการปิดกั้นการจราจรบางช่วงเพื่อความปลอดภัย ภาพเหตุการณ์นี้ถูกถ่ายทอดสดและบันทึกไว้โดยหลายสำนักข่าว ทำให้ประชาชนทั่วประเทศได้เห็นพร้อมกันแทบจะในทันที เมื่อถึงเรือนจำกลางคลองเปรมเจ้าหน้าที่ได้นำตัวทักษิณเข้าสู่กระบวนการรับตัวผู้ต้องขังตามระเบียบปกติ มีการบันทึกประวัติตรวจสุขภาพเบื้องต้นและจัดเตรียมที่คุมขังตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ บรรยากาศโดยรอบเรือนจำในขณะนั้นเงียบกว่าที่คิด เพราะมีการวางกำลังตำรวจและเจ้าหน้าที่ควบคุมสถานการณ์อย่างเข้มงวด เหตุการณ์นี้สร้างแรงสะเทือนในวงการการเมืองไทยอีกครั้ง หลายฝ่ายมองว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ขณะที่สังคมออนไลน์ต่างตั้งคำถามถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อเสถียรภาพทางการเมือง เศรษฐกิจและความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มการเมืองต่างๆในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเสียงสนับสนุนหรือเสียงวิพากษ์วิจารณ์ นาทีที่ทักษิณถอดเสื้อสูทและถูกคุมตัวไปส่งเรือนจำเศษกรุงเทพได้กลายเป็นภาพจำครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองไทย และจะถูกหยิบยกมาพูดถึงอีกครั้งไม่ว่าจะในฐานะของความยุติธรรมที่เกิดขึ้นจริง หรือในฐานะขององค์การสะท้อนความเปลี่ยนแปลงของผู้นำที่ครั้งหนึ่งเคยทรงอำนาจอย่างมหาศาล